ดัก อุ้ยสละครับ
สละอุ้ย
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะครับทริปเล็กปลาวังกับ TSK นะครับตอนนี้ได้เริ่มแล้วนะครับ ตามรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
มันไปหมดเลย <laughs> มันรวบทีเดียวเลย รวบครับ
เริ่มแล้วนะครับตัวแรกครับ รีบปั่นนะรีบปั่นรีบปั่นตัวใหญ่ รีบปั่นรีบปั่น
เราอะนะ เราปล่อยสายอยู่ปล่อยสายให้อยู่ลากไปได้เลย
ตัวเจ๊เฮีย
เอ้ามันไปเมื่อไหร่เนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับเรา
กูเล่า2 โลได้วะเพื่อนเห็นโดดโดดแผลบๆจะพันกันหน่อยนะครับมันไหลคัน น้องก๊อฟเพลงครับตัวแรกประเดิมครับ
กระชังกระชัง
ที่ตักปลาหน่อยหนึ่งพี่ถือกล้องอยู่ เลี้ยงก่อน เปิดหวานนิดนึงไอ้นมเดี๋ยวขาด มันอยู่ตรงนี้ละ ไม่ต้องหวานมากนิ่งๆไว้รอที่ตักปลาก่อน หวานหน่อยหนึ่งหวานหน่อย
แล้วให้พี่โซยแกหยิบให้
เดี๋ยวนานเดี๋ยวนานเดี๋ยวคลิปนาน ลืมเตรียม กินเร็วจัด กินเร็วจัด โยกปลายคันมา ระวังมันหลุดและดีดปลายคันอย่างเงี้ย
โอ้โหขีดดินเลย
ตัวใหญ่ครับโลครึ่งโลครึ่งมี
ตัวใหญ่เนี่ยเท่ากับผมอันนั้นเลย
คร
อืมั
บ
น้องก๊อฟครับ
รวมหมดเลย
สุดยอด
กูเราครับ
ไซส์นี่แหละโหดจริง
ดูตัวต่อไปนะครับ ตัวแรกครับด็อกก๊อฟครับ กูเราไซส์สวย ตัวที่สองครับไม่ถึง3 นาทีครับตามมาแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ครับพี่วันครับ
พี่รบกวนหน่อยครับ
ได้เลยครับโอ้ไม่ทันแล้วพี่พันแล้ว
เก็บคันนี้หน่อย
โอ้โหดูเสียงดูเสียง โดด อ๋อหลุดพี่ไม่ทัน
ขอบคุณครับพี่
โอ้โหดูเสียงเพื่อนดูปลามันโดด เสียงหวานครับ กุเลาไหมพี่ โดดสวยๆว้า ผมก็ช่วยพี่เขาเก็บ <laughs> คันนะครับมันก็จะก้องแงกก้องแงกหน่อยครับกล้อง โอ้โหเพื่อนมี2 โล โอ้โห ตอนนี้เพิ่ง 7:10 น.นะครับ ตัวที่2กำลังจะมากำลังจะขึ้นครับ โอ้โหเพื่อนดูโดดกุเลาเสน่ห์ของมันอย่างเงี้ยครับเพื่อน ดึงเบ็ดหนัก กระโดดสวย เลี้ยงหน่อยนะครับสายเล็กครับ พี่วันไม่ใช่สายโหด มาแล้วครับใกล้แล้วครับ ตัวสวยเลยครับเพื่อน มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะโดดโชว์อีกทีไหมเนี่ยใกล้ๆ โอ้โหตัวเขื่องเลยครับเพื่อน ดัก อุ้ยสละครับ
สละอุ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะ
สละครับ เพื่อนพี่วันโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยสละเพื่อนไม่ใช่กุเลาครับ
โอ้มาได้ไงวะเนี่ย
อ่ะผิดยกนี้ สละครับเพื่อน2 โลครับเพื่อนโอ้โหสวยงามครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ มาได้ไงไม่รู้เพื่อนสละเพื่อนโอเคดูตัวต่อไปนะครับ แฉะหน่อยครับเมื่อคืนฝนตกครับเพื่อนๆ ตัวที่3ครับกระพงครับ โชว์เพื่อนหน่อยโชว์เพื่อนหน่อยย้อนแสงหน่อยนะครับ โลครึ่งได้ครับเพื่อน ครับตัวที่4นะครับตอนนี้เพิ่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ พี่วันโดนอีกแล้วครับโอ้เดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึงพี่ อึ๊บ กระพงน้อยครับ ไซโล
ขอบคุณครับ
สวยงามมาอีกหนึ่งครับ <laughs> สองแล้วพี่เขา สายหมานคนหมานครับคนเฮงมาอีกแล้ว หูยหนักด้วยครับมุดมุด กระพงเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหไซส์สวยครับเพื่อน ให้ทำงานคนเดียวครับจะได้จับกล้องสวยๆให้เพื่อนดู อยู่นะครับโอ้ยพี่วัน ฮ่าฮ่า โชว์หน่อย2.5 โลได้ครับเพื่อน อ๋อสวยงามมาสาวแล้วดิพี่ <laughs> อ๋อมาไม่ทันครับ ขึ้นมาซะแล้ว โอ้พี่วันหมานจริงๆตัวที่4แล้วครับพี่วัน โอเคครับ โดนอีกแล้วครับท่าน โดนอีกแล้วครับท่านกระพงครับ ไซส์2 โลหมานอยู่คนเดียวครับตัวที่5เหนื่อยยังครับ
ครับยังครับ
<laughs> เอาโชว์ปลาหน่อยครับ โอ้โหหมานมากพี่ <laughs> ปลาอะไรต่อ
เราเปล่า ฮะ อะไรดูว่า ปลาดุกเลยดำๆอ่ะ
ขึ้นมาอีกหนึ่งก็ไม่รู้ปลาอะไรเพื่อน
ฮะ อะไร
ปลาใหญ่ไม่กินครับเล่นปลาเล็กไปก่อน
ใช่
ไอ้สามต้องเจอตัวนี้ ไม่รู้สาม
ยังไงอะแขนยังไงปลาออกไปสองตัวแขนเลยใช่ไหม ต้องใส่สลิงเลยใช่ไหม
ไม่ใส่
อ้าวหล่นไปแล้ว
อ้าวหล่นเหรอ
ปลาใหญ่เงียบครับ
นี่ฮะได้ไซส์ประมาณนี้
เล่นปลาเล็กไปก่อน
ไซส์ประมาณนี้มันโอเค แม่งวิ่งมาหาแป้งเลยอะ วังเนี้ย <laughs> วิ่งหาแป้งเลยพี่
ตัวเล็กมันกลับลำได้นะ
เออ แต่แม่งปลาเหยื่อเพียบเลยอ่ะได้เลยเนี่ย ดูดิ แม่งเต็มเลยอ่ะ
3 ตัวเลยครับ
เอาวะ
ครับเพื่อนๆบ่าย 3แล้วเพื่อนเชียนจะกลับบ้านแล้วครับ <laughs> โอ้โชว์ยกกระพงโชว์หน่อย
โอ้โห3 โล 3 โล
3 โลได้ครับ
อันนี้ใบปอ
เออเนี่ย
อันนี้ใบปอ
โอ้มีใบปอโอ้โห
ผมมีเห็ดโคนด้วยข้างในอ่ะ
<laughs> ใบปอตัวใหญ่ครับ
โอ้ยนั่นสะพายซะ เยอะเลย
แล้วก็ปลาเล็กครับ
นั่นใบปอไซส์ใหญ่เลย
โอเค ได้ไปกินกันนะครับ
ได้กิน นี่ผมกินเบ็ดเห็ดโคนผมวะเนี่ยผมเล่น
เพื่อนกลับ <laughs>
ผมไม่มีเหยื่อเนี่ยผมตีเหยื่อตายผมตกปลาเห็ดโคน
ตีเห็ดโคนไว้
หูตัวใหญ่เฮ้ยหลุดเหรอ หูตัวใหญ่ครับ
อะไรหลุด
หลุด
สายหน้าหลุดอีก ขาดอีกของมันกินยังไงวะเบ็ดมัน <laughs> สายหน้าขาด
ขาดครับขาดที่ตัวเบ็ด
ฮะ
ไอ้ป๊อปแน่เลย มันกินกุ้งแน่
ไปแล้ว กระพงเล็ก
หลุด
เฮ้ยไม่วืดแล้วเว้ยเอา <laughs> หลุด
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไซส์ประมาณ8 ขีด ใช่ไหม
จะถึงเปล่า
เอาไม่ถึงอ่ะ ลั่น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 เห็นปลาเขากินแล้วก็โยนใส่อีกแล้ว
กุ้งยังไม่ตายเลย
แกล้งเขาอีก
มันกระโดดเลย มาแล้วนาทีทอง
เพียยังได้วัดแล้วผมยังไม่ได้วัดเลยเนี่ย ได้สมใจแล้วเนี่ย
หนึ่งไม่เก็บทุ่นอ่ะ
ทางนี้มาทางนี้
โอ้โหเพื่อนโดด
ทางนี้มาทางนี้มา
ตัวไม่โตครับเพื่อน
เอาอีกแล้ว
อ้าวหลุดครับ หลุดครับว่าจะถือกล้องไปอยู่ใกล้ๆหลุดครับ
ขาดเลยลูก ไม่ขาด
แค่นี้ก่อนลูกมากินไอ้น้องมัน
ได้ยัง
ได้ โอ้โห เพื่อนครับ โยนไปปุ๊บกินเลยน่าจะจับภาพได้อยู่
ไปสุดท้ายฮะ
อันนี้ขอทางวังนะครับกลับมืดหน่อยครับ ไปช่วยน้อง
หลุดอีกแล้ว ใช่เหรอ
ขาดแค่นี้ไม่หลุดหรอก โอ้เพื่อนตัวใหญ่ด้วย
มันใช้พีมันใช้อะไรว่าสายลีดรุ่นไหนว่ามันหลุดหรือขาด
ครับเพื่อนๆวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็พอได้กันเป็นบางท่านครับ บางท่านก็ไม่โดนเลยนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ปลา มีตัวนะครับก็หลุดกันหลายท่านอยู่นะครับที่เพื่อนๆอยู่ด้านบนพี่ๆหวดก็หลุดหลายตัวนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ